Holy เอออันนั้นหรือเปล่า ถ้าเราโดนแบบโดนกอดขึ้นมายังไงทำยังไงคะ โอ๊ย โอ๊ย อันนี้แดกกูไหมเนี่ย อันนี้มึงแดกกูได้ ใคร อย่าเปิดประตู เปิดผิดอันเหรอคะ <gasps> ให้เราทำอะไร โอ้โฮ แล้วมันปิดทางเดิน แล้วจะเดินยังไง มันไม่ใช่หน้ากากหรอก โอ้โฮ แล้วเสียง ทำไมเสียง มึงตาย พ่อมึงตาย โอ๊ย เล่นยากแท้เกมนี้ <laughs>
แร่แปรกลับมารอบสามปุ๊บปุ๊บ
อย่า อันนี้กูตายไหมเนี่ย ก็เหมือนเราไม่เดินไปสักทีอะ เขาก็เลยเดินมาหาเราเลยอะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ หรือแล้วเขาให้เราทำอย่างงี้ อ๋อ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ หากถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า หรือเข้ามาพูดคุยระหว่างไลฟ์ได้นะคะ